พามาส่องนะครับ พระปิดตา กรุวัดพนมรอกนะครับ หลวงพ่อเดิมหลวงหลวงพ่อคล้าย ก็ปิดตาจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ จะมีอยู่สองพิมพ์ อันนี้จะเป็นยันจมนะครับ ยันจมจะมีลักษณะอ้วนกว่านะครับ ยันนูนจะผอมกว่าอย่างนี้ อันนี้คือยันนูนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาส่องทีละองค์ เอายันนูนก่อนแล้วกัน เพราะว่าองค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมได้รับบูชามาเลยนะครับ จากวัดเลยนะ นี่นะครับ ดูพิมพ์ ดูเท้าความคมชัด นิ้ว ปิดตายันนูนจะมียันอยู่ที่ใต้ฐานนะครับ ก็จะเอาตะไบอืมนะครับ ลองลงกล้องให้ดูนี่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่เพิ่งได้บูชามานะครับ ปิดตายันนูน องค์นี้จะคราบเยอะหน่อย แต่ว่าดูพิมพ์แล้วค่อนข้างโอเคนะครับ ดูพิมพ์แล้วโอเคเลย ผมพาส่องใกล้ๆ แบบมีคราบกรุหนาๆ แน่นๆ แบบนี้นะครับ นี่ให้ดูก่อนเทียบก้นกันหน่อยสิ เห็น รอยตะไบแบบนี้แล้วอยากจะลองล้างดูเลยนะครับอยากรู้ กับตัวยัน ลองเทียบเทียบตัวยันดูสิ อันนี้ดู ตื้นๆขอบมนๆนะครับ กับอันนี้ดูสันขอบ กับอันนี้ ขอบยันนี่แตกต่างกันเลยนะ อยากล้างเลยนะเนี่ยองค์เนี้ย อยากลองล้างเลยนะครับ แต่องค์นี้เดิมๆจากวัดนะ แต่องค์นี้ อืม นี่นะครับ เทียบกันดูหลายๆมุม แขนตรงเนี้ยหายไป นิ้วเท้า มาลงกล้องดีกว่า มีเส้น เส้นใต้หัวยันนะครับ รอยตะไบ ส่องไปส่องมานี่ องค์นี้เริ่มจะน่าสงสัยแล้วนะ ผมก็เพิ่งได้พระวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ส่องเลยนะ แต่พอมาเทียบกันแล้วเนี่ย เริ่ม เริ่มน่าสงสัยนะครับ เธอได้บอกว่าผมอยากจะลองล้างดูเหลือเกิน แล้วก็จะมีตรงนี้ที่ว่า เป็นเหมือนเม็ดสีทองทอง นี่ครับ อยากลองล้างเลยเนี่ย ลองเทียบรอยตรงหัวยันนี้ดู ข้างใต้ เดี๋ยวจะมีขีดนะครับ ใต้หัวยัน ตรงนี้มีไหม ยังมีเหมือนกันนะ ไม่โฟกัส ก็ ก็มีนะครับ คือองค์นี้เข้าใจว่าวันแรกๆอะวัดเขาล้างน้ำเปล่านะครับ แต่ก็ยังมีคราบดินติดอยู่บ้างนะครับ แต่องค์นี้นี่ดินแน่นๆเลย ถามว่าทำไมผมถึงไม่ชอบองค์นี้ก็อาจจะเพราะว่า รอยตะไบ กับความ ตรงยันเนี่ยครับ ที่ว่าขอบเขาดู ไม่ค่อยเป็นสันนะ ขอบเขาดูไม่ค่อยเป็นสันเท่าไหร่ เทียบกับองค์นี้ เห็นไหมพี่ ขอบเขาจะเป็นสันจมลงมาเลยนะ จะไม่โค้ง แต่ว่า แล้วก็นิ้ว หนา มือ มือซ้ายท่าน มือขวาเรานะครับ นิ้วมันจะหนา แต่ว่า องค์นี้จะ เรียวๆเลย เรียวๆเลย เริ่มน่ากลัวแล้ว นะครับ เริ่มน่ากลัวแล้วนะองค์นี้นะเริ่มน่ากลัวแล้ว <coughs> ต่อไปก็จะเป็น ยัน จมนะครับ องค์นี้ผมบูชามาจากหน้าวัด แล้วก็เอาไปยิงเปอร์เซ็นต์ทองมาด้วยตัวเองนะ มีทองอยู่หนึ่งจุดเท่าไหร่ดูก่อน หนึ่งจุดห้านะครับแล้วหนึ่งจุดสอง มีทองอยู่หนึ่งจุดสองนะครับ ดูเนื้อหากัน อันนี้เป็นยันจมนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้มาสภาพนี้นะครับไม่ได้ล้างนะ ดูก้นดูรอยตะไบ ตะไบไปโดนมือด้วยหน่อยนึงนะครับน่าจะเป็นเนื้อเกินออกมา สังเกตร่อง ร่องที่เป็นยันจมเนี่ยก็จะต้องเป็นสันลงไปนะ มันจะดูขอบมันจะดูเป็นสันน่ะมันจะไม่ใช่แบบว่า ขอบโค้งๆนะครับ กับ องค์นี้ องค์นี้ผมล้างน้ำมะนาว ก็เอาไว้ห้อยบูชานะครับติดไว้กับกล้องส่องพระ นะครับ ส่ององค์นี้นะครับผมส่ององค์ที่ล้างให้ดูนะครับ แต่อยู่ในกรอบและเพราะว่าเอาไว้ใช้นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหา ก้นยังเห็นรอยตะไบอยู่หน่อย แต่ไม่ค่อยจะเห็นแล้ว เพราะว่าติดเหลี่ยมไปแล้วนะครับ โอเคลอง เนี่ย พอมาดูแล้วก็อืม เทียบหลังกันกับองค์นี้ กลายเป็น องค์นี้ก็องค์ที่ผมเลี่ยมนี่ก็จะกลายเป็นว่า เบลอทันทีเลยนะครับ ถ้าเทียบอย่างนี้นะ เบลอทันทีเลย เพิ่งจะได้เอามาเทียบนะ พระอยู่กับตัวแท้ๆ เราลองหาจุดอื่น สังเกตกันอีกหน่อย ว่า มีจุดที่แตกต่างกันไหมนะครับ บริเวณหัวยันก็ดี ต้นแขนตรง สันมือ มีสันมือเหมือนกันเลยนะ จริงๆมันต้องหาจุด เล็กๆนะครับ ในการเทียบ ขอบข้างนี้จะแบบว่าเบลอๆหน่อย นะครับ น่ากลัว น่ากลัว แล้วก็ ที่ผมได้ทดลองอีกอย่างก็คือ มีคนเขาบอกว่า ให้ลอง อันนี้ออกมาก่อน ปึ๊บ ให้ลองแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูด จืด เออ ดูดติด นะครับ ตรงนี้นะ ก็ติดเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ ก็ติด ติดไหม ติดเบาๆ มุมนี้ ติดนะครับ ดูดติดเหมือนกัน ก็เป็น ร่วมกันศึกษานะครับ พระเพิ่งแตกกลุ่มมานะ ต้องร่วมร่วมกันศึกษา วันนี้ก็พามาดูมาส่องกันประมาณนี้ครับ ระหว่างพระปิดตา ยันจมยันนูน ทำให้เริ่มไม่มั่นใจ หรือเปล่า เทียบองค์นี้ทีซิ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมจะ อ่ะไว้คลิปหน้าดีกว่าหลวงพ่อเดิมไว้คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา เทียบให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับผมวันนี้ขอจบปิดตา กรุวัดพนมรอกไว้ก่อนนะครับผม